สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาเปิดตะกร้านะคะ บอนกระดาษด่างขาวที่แม่ดอลล่าสั่งซื้อผ่านเพจวาวาป่าสักนะคะเพื่อนๆค่ะได้รับของแล้วค่ะส่งด่วน EMS นะคะ ได้รับของแล้วก็ประทับใจในการส่งมากเลยนะคะ ต้นไม้ อยู่ในสภาพที่สวยแข็งแรงนะคะ ขนาดยังไม่เปิดยังรู้ว่าเขามาในสภาพที่ สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดตะกร้ากันเลยค่ะ มี
ตัวเราเลยเพื่อนตั้งแต่ส่งผ่านบริการไปรษณีย์ไทยนะคะ
ค่ะ
เอาละเปิด
ว้าวเพื่อนๆค่ะ มาแบบนี้เลยค่ะ บอนกระดาษด่างขาวนะคะ โอ้โหน้องมาในสภาพที่สวยงาม สมบูรณ์แบบนะคะ มาอย่างนี้เลยค่ะ ต้นก็ประมาณ2ฟุตนะคะเพื่อนๆค่ะ ราคาก็1แบงค์เทาค่ะเพื่อนๆยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แม่ดอลล่าจะตั้งแม่นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็จับจองลูกของน้องบอนกระดาษด่างขาวได้เลยนะคะ คงอีกไม่นานเขาคงให้หน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วทางเพจเขาก็ล็อกกิ่งอย่างนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะล็อกกระถาง ล็อกกระถางให้เราอย่างนี้ ต้นไม้ของเราก็ จะไม่โคลงเคลงค่ะเพื่อนๆ ตัดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ บางเพจที่สั่งต้นไม้เนี่ยโอ้โหต้นไม้มาเนี่ยสงสารแบบสงสารต้นไม้เลยนะคะ แบบ บริษัทที่จัดส่งเนี่ยเขาไม่ถนอมต้นไม้ให้เลยนะคะ ตัดที่ล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยกออกจากตะกร้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ มี3ใบนะคะ แต่ใบที่3เนี่ย สภาพก็จะมีรอยเจาะหน่อยนะคะ ส่วน2ใบเนี่ย สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ราคาของบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยถึงแม้ราคาจะกระเถิบลงมานิดนึงแต่ว่าก็ยังถือว่า ทำราคาได้อยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้องนี่สวยนะคะใบสวยแล้วก็ถ้าเลี้ยงต้นใหญ่ๆเนี่ยอลังการงานสร้างมากเลยนะคะที่แม่ดอลล่าดูผ่านเพจเนี่ยแบบโอ้โห ชวนตะลึงเลยนะคะเพจนี้ ต้นไม้เขาสวยจริงค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็
เดี๋ยว
ให้เขาออกมา รับลมก่อนนะคะ ค่อย พรุ่งนี้เช้าค่อยปรุงดินปลูกเปลี่ยนกระถางน้องนะคะ ก็จะเริ่ม รับน้องเข้าบ้านวันนี้นะคะมาอยู่ด้วยกันนะเฮงเฮงปังปังนะ ออกลูกดกๆนะจ๊ะ น้องบอนกระดาษ ด่างขาวค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมการ ซื้อต้นไม้ผ่านเพจ ช่วงนี้แม่ดอลล่าก็กระดกกระแดกนะคะหายใจไม่เต็มอาการลองโควิดเนี่ย โอ้ มันทำให้การพูดการหายใจของเราเนี่ย จะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเป็นปกติเนี่ยก็คงใช้เวลาอยู่นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปมาชมความสวยของบอนกระดาษด่างขาวที่แม่ดอลล่า
เพื่อนๆค่ะ
ซื้อมานะคะแล้วก็จะตั้งแม่นะคะ พอเขาเติบโตแข็งแรงได้ลูกได้หลานแล้วก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะต่อไปค่ะคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ